ไม่รู้จะเอ็นดูใครก่อนดีทุกคน อยู่บนกระเช้าประมาณ8คน ความที่แบบมันร้อนเนาะ มันเป็นห้องกระจก แล้วอากาศมันก็ร้อนด้วยไง เอ็นดู คือแบบ หงุดหงิดงุน <laughs> คือคนโก้นั่งไม่ได้อะความที่ร้อน ยืนไปยืนมา กระจกมันเปิดได้จ้า โอ้โห คือแบบว่า อย่างฮาครับ คือแต่ละคนแบบร้องกันเสียงหลงเลยอะเอ็นดูไม่รู้จะเอ็นดูใครก่อนดี เอาอย่างนี้ดีกว่า น่ารัก ความที่น่ารักกัน เอ็นดูสองแสบด้วยทุกคนเขาน่ารักกันมาก เวลาเขาใส่เสื้อสีสดๆแบบนี้เขาดูสดใสเขาดูน่ารักกันดี รักเขาไง
เออนั่นแหละ โอ้
โอ้
ยโอ้ย
ย โอ้ย โอ้
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยได้แล้วได้แล้ว
ย ยังวะ
โอ้
โอ้
ย
ย
ตาย
หวานมาสั่น
คิวคิว คิว
คิวเปิด
วาอยู่
ฝั่งนี้ไม่ใช่นะพี่นิกฝั่งนี้ไม่ใช่นะ
อันนี้ประตู
โอ
เอาฝั่ง้นี้เลยพี่
ย
เรื่องทางไปบ่
อุ้ยนู่นอันนี้ที่เรานั่ง
ตาย
ที่เราข้ามไป
บ่หรอกมั้ง
ก็ตายตัวแบบนี้โอ
200 ก้ว่าหันไหม 268 ขั้นเลย
ย วาอยู่มันคือสิบ่มีแอร์มีหยัง
นี่ต้องพกวะ
นะ
โอ้ย
เฮ้ยน้ำตกอีนี่
โต๊ะแค่วะ
เฮ้ยเจ้านี้เสียงยังวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงน้ำตกน้ำตก
โอ้ยพูดน้ำตก
ไม่ เปิดให้ดีนะ
เสียลมเสียลมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
ลบ
โอ้กูบังซื้อ
โอ
อะไรขึ้น้ได้ขึ้นได้
ย
โอ้ย
มันก็น้ำหนักเท่าเดิม
ทำไมหน้าจอก็ทนร้อนกันอยู่ตั้งนานฮะไม่บอกเลยฮะ
นั่งก็นั่ง
กูเลยหยาดเลยมาเนี่ย
ย่านนะน้ำหนักเท่าเดิมเลยฮะ
กูตกใจเบิดเลย
ถ้าไม่โทรมาบอกนี่คือร้อนกันต่อไปฮะนี่
คอยเป็นห่วงเจ้าไอ้
พวกคุณดูไลฟ์คุณก็ไม่บอกเลยฮะ
ยังวะ
เคยมากับบอกกัน
หน้าจอนี่คือไม่ได้นะฮะ
น้ำตกน้ำตกน้ำตก
พึ่งไม่ได้เลยหน้าจอพึ่งไม่ได้เลย
โอ้มีน้ำตกด้วย
แม่เบียร์สั่งว่าเปิดหน้าต่างข้างบนหมดแล้วโอ้โห
โอ้ย
เสียลูกครับวะ
แย่ครับเอา
โอ้นี่ไงน้ำตก
เดี๋ยวสะพานเข้าไปว่า
มีหลาบบ่มีหลาบบ่
โอ้โหเลยไหม
เป็นลุงเลยป่ะเนี่ยที่
เฮ้ยเที่ยวหลอดไหมเที่ยวหลอดไหม
นี่แหละ
เที่ยวหลอดไหม
เห็นแล้ว
เที่ยวหลอดมา
ที่เขาหลอดมาไหนนะ
รอดนะรอดมันวะ
โอ้ยมันไม่ได้ยาวปานนั้นตัว
มันเก่งเนาะ
สั่นนึง
โอ้โห6 โลดิ
อย่าว่าสั่นเขาเบิ่งเลยตาปอกซิได้นี่
ตาเปล่า
โอ้ น้องไส้ซอยอ่ะ
2 โล 8เลย
โอ้ ยผมมีปัญญาดอก
ปัญหา
ปัญหา
เอ้า
น้ำตกน้ำตก
ชอบอ่ะ
โคตรใจไหล
ต้นมาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โหน้ำตกลงจากเขา
ก็เยาว่าตัวนี้ฮะ
ไอ้ จะว่าน้ำตกน้ำตก
เดี๋ยวตอนกลับ
บริสุทธิ์ไว้
ขอโคราชเลยนี่
ลูกพี่
ฮะ
ลูกพี่
บริสุทธิ์บริสุทธิ์
บริสุทธิ์บอ
ลูกพี่ถ่ายรูป
บ้านคนที่เส้นหันแล้วน้ำตกมันไหนรู้
อ๋อบริสุทธิ์ ป้าสุสานผู้ใดมาสร้างมาดีวะสุสานเนี่ย
จะไปเล่น ใช่
นี่ไหม
เออวะสุสานที่ดีมาไป
แล้วผู้ใดสิย่างถึงมาไหว
โอเคออกไปก่อน
อันก็บ่แม่นซุ่มที่ลงจากนี่บ่
เออวะฮะ
เดี๋ยวให้
บอกไปเลยบอกไป
ทางนี้ได้ถ่ายรูปส่วนตัวก่อนเรา ออกมาด้านนอกนะครับ
อันนี้กันเป็นน้ำน้ำ
เออมันสิว่าเหี่ยงอย่างเสด็จอยู่
เราก็จะอยู่คนเดียวเงาๆอ่ะไอ้สุสานไหม
เอ้
อันเดียวเลยบ้าน
โอเค
โอ้
เดียวเห็น
นะครับประมาณนี้
ไอ้
อาจสิสำบายก็ได้
ก็ดี นะ ไอ้
ตรงบริเวณนี้นะฮะ
บอกเลยซะ
นี่จะว่าเขา
ญาติเราบอกหลายเนี่ย
นี่นะเอาเลยนะฮะบริเวณ
ว่าห้ามชมเขาว่า
เฮ้ย
นี้นะฮะ
ห้ามชม
บอก
ก็คืออุโมงค์ที่เรา
เดี๋ยวเขาไปจะถามหาเสือยังวะ
อุโมงค์ทางที่อยู่ ใต้ทะเลนะครับที่เราลอดจาก
แต่มันมีไปอีกต่อบนนี่มันมีไปต่อบนนี่
ที่เมือง มาเก๊าจากฮ่องกงนะครับจะเป็นถนนแบบนี้นะฮะ
นี่จะไปฮอด
ใส่
ฮอด
ทอดเข้าไปในตัวทะเลแล้วก็เป็นอุโมงค์ลอดใต้
ใส่สดิ้งไหม
มันสูงสุดอันนั้นตัวสูงสุด
ทะเลนะครับ ที่เมื่อวานเราข้ามไปเนื่องจากว่า
นี่ไหม
เออ
นี่ไหม
สัญญาณระหว่างเมืองมันไม่มีนะ
ใส่
ได้อยู่
ครับก็เลยไม่ได้ไลฟ์สด
มันขึ้นไป
ครับ
ขอบคุณครับ
แต่ว่าจะมีเรียลลิตี้เก็บไว้
เดี๋ยวให้เคลียร์ดอก
ไม่ใช่ขึ้นไป
ชุดยอด
เขาว่าสูง
เดี๋ยวรอชมภาพสรุป
ใกล้มั้ง มันกระสูงอยู่มั้ง
เรียลลิตี้ของ
โอ้มันมีรถอยู่
น้ำไม่ยัง
เมื่อวานเต็มๆนะฮะเดี๋ยวพี่ชาร์จกำลังไปตัดต่ออยู่นะครับรอสักครู่นะครับ
มันมีขี่รถอีกอยู่ ฮะ
กระตุกซะเนาะกระตุกซะเนาะ
เพราะว่าเมื่อวานเรากลับกันมา
โอ้
แดดลงแน่
รับสลิงบ่
ว่าร้อนบ่เนี่ย
เย็นนะโอเค
วางขี่รถไป
แต่มันนิ่งอยู่ดิ
นะถ่ายอย่างอื่นบ้างสลับกันนะครับเพื่อให้
ขี่รถไปอีกอยู่ขี่รถไปอีกอยู่ เอาแล้วตอนเอาว่าจะถามคนเจ้าชิน
ทาง ศิลปินเราได้มีเวลาส่วนตัว
แต่ตอนพายุเขามันเขาส้นไหนวะ
มีภาพ
อุ้ย
ส่วนตัวบ้างนะครับ
หรือว่าหนักๆอ่ะ
นี่เด้
ต่อครับ
หญ้าล่ม
น้ำเลย
ประมาณนี้
เออวะ
บ่รู้ว่าค่อยก้อนเล็กก้อนหรอปะ
โอ้ แต่ว่าน้ำมากเนี่ย
แป๊บหนึ่งนะฮะเรา
ไหลลงหุ่นแล้ว
แอบนิดนึงแอบนะฮะ
เออวะ
บ่พี่
ปาด
แอบดูวิวไปก่อนชมวิวก่อนเนาะ
นุก กูบ่ยางมากว่ะ
ปา
โอ้ย
ด
ยังได้
แต่ได้บุญหลายจี
บุญหลายสายย่างนี่เนี่ยเขาว่าบุญหลายสายย่างนี่แหละ
เมื่อยแล้ว ขามเขาอยู่จักลูกอ่ะ
โอ้แค่ยางคืนนั้น200ก็ขันเดี๋ยวพอแล้ว ขามเขาจักลูก
นี่ไงยางขึ้นบ่286คันนี่
ฮ่าโอ้หลอดแล้ว
ไปบนก่อนค่อยกลับมา
268
ค่อยกลับมายังไปบนก่อนค่อยกลับมายัง เดี๋ยว
ฮะ
บ่ได้ไปใส่แล้วมื้อนี้
บนให้ได้ก่อนขันบนได้เราค่อยกลับมายัง
โอ้ยก็จะยากทั้งยางถ่าเลยบ่ยางก่อนยางเฮ็ดได้ก่อนเลยบ่
ขอไกลๆเนาะให้น้องได้พักผ่อน แต่เห็นแค่นี้ก็ชัดเจนแล้วแหละ แอด ยังอยู่ไหมคะยังอยู่ครับชัด ตั้งแต่ stream live มาเป็นไงบ้างครับสัญญาณชัดเจนเนาะไม่มีสะดุดใช่ไหมฮะ เพราะว่าตอนแรกกลัวเหมือนกัน ตั้งแต่ ด้านล่างขึ้นมากลัวสัญญาณจะมีปัญหาก็พยายามเช็คเน็ตเช็คอะไรให้นะครับเพื่อสัญญาณความชัดเจนนะครับ แอบจนเขารู้ตัว <laughs> ชัดจังชัดจังค่ะแอดโอเค วันนี้แอบนะ ประมาณนี้นะฮะน้องแอบนะ โฟกัสไม่ได้ฮะ เหมือนพวกเราแอบยังไงไม่รู้ถอยออกมาดีกว่าหาดูห่างนะครับดูห่างไกลๆ ให้น้องได้พักผ่อนเนอะเผื่อน้องอยากจะคุยอะไร